ก็ auto ยาวๆมาถึงเนี่ยแหละครับแล้วก็มาติดชั้น198แล้ว199
ฉันเนี่ยนะ
อ่ะชั้นที่ทุกคนรอคอย บทจะผ่านมันผ่านง่ายๆอ่ะคือวิธีการผ่าน190เว้ย auto ให้ผ่าน2รอบแรกแล้วเล่นเล่นเองรอบ3ไม่ผ่านก็รีใหม่ไม่ผ่านก็รีใหม่อยู่งั้นนะ
ยา
โอเคโดนพระแม่ครับ
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
พระแม่ถือธงนี่ไงพระแม่ถือธงพระแม่ถือหอกมากันเต็ม
เดี๋ยวคุณธรรมพิพากษา
เฮ้ย
ฉันจะฆ่าแก
ถ้าจำไม่ผิด200รอบก่อนเราลง3รอบใช่ไหมครับ
ข้าจะทำลายความชั่วร้ายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์ยะ
คิดว่ารอบนี้มาลงกี่รอบ ป้ามพระแม่ไปก่อนเลยบ๊ายบาย
ธงแห่งชัยชนะที่ยอมไปด้วยเลือด ยะ ยะ
ลืมเปลี่ยนเป็นยุ้ยดิ
ยะ
อยู่พี่มา3วันแล้วใจอยากได้เดทเลยอะกดลิสต์เมลคีคิดออกอะไรนะ <laughs> ภาวนาให้ได้คิดออกเมลคีนั่นแหละ อะไรที่อยากได้จะไม่ค่อยได้ มันจะเป็นอย่างนั้นละเกม
ฉันยัง
มาเลยครับจูริแวนเดสผมรออยู่จูริแวนเดสอ๋อเป็นจูริเดส อ่ะไม่ถือหอกไม่ จูริมันจะถือหอกแล้วมันถือกระทา
ได้เวลา
ตกลงมันเป็นธงใช่ไหม ธงหรือหอกเป็นหอกเป็นหอกธง
เฮ้ย
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก
ผมอยากได้จูริผมได้พระแม่เอาจูริทำอะไรหอใต้ดินเหรอหอใต้ดินก็ได้ใช้
ยา เป็นเศษซากไปซะ
ยะ
อืม
ลงนรกไปซะ
เอ้ยมันสบายตรงไม่มีตัวซีซีอะไรผมว่า
ไม่มีวันกลับคำ ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
ยืนให้ไหวก็พอ เราไม่ต้องเล่นกาชาก็ได้ใช่ไหมครับผมทีมพอเล่น C2 สะสมไปเรื่อยๆ C3 อยู่ที่ตัวละครไอ้บางตัวละครอ่ะมันเก่ง C6 ทำให้ไม่ต้องขึ้น C ก็เล่น C0 ก็ได้ครับ
เอ๋ยจง
บางตัวละครเล่น C0 ได้
ประตูแห่ง
บางตัวละครเล่น C2 เก่งบางตัวละครเก่ง C6 อย่างเงี้ยเราต้องดูที่เป็นตัวละครตัวละครไป
ต่อต้านไป จะมีแต่จะทำให้เรื่องแย่ลง
ไฟมันตายเกิดยังวะ
กลายเป็นเท่าทุลี
C0 เหรอ C0 ได้เอาน็อกขึ้น C2 มาดูดตีนฝ้ายได้ก็ได้ครับเพราะว่าไอตัวชั้น190อ่ะผมต้องเอาน็อกดูดตีนอีฝ้าย
ยา
<laughs> แต่ความจริงมันไม่ได้อยู่กับฝ้ายป่ะ
เริ่มการตัดสิน
มันอยู่กับไอ้ผัวเมียคู่นั้นเลยครับที่ติดดันนาน่ะไม่ได้ติดกับฝ้ายเลยติดกับผัวเมียคู่หาไอ้แบบ
น่าตลก
คู่หูคู่หา skill คงละพี่ว่าไงพี่ว่าคนสร้างแม่งเกลียดทีมถึก คนสร้างแม่งเกลียดเพตัน อ้าวผมลืมเอาข้อความห้องน้ำออกไอ้บ้านี่ไงไปตั้งนานแล้วก็ลืมออกเลย
ติดธรรม
เดี๋ยว80ใช่ไหมใช้ทีมไหนดีครับถึกเดทครับ ตอนนี้ทุกชั้นผมใช้ถึกเดทหมด
ขอให้ ชอดช่วงอีกครั้ง
ฉันจะปกป้องทุกคนเอง
โดนพระแม่ปะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ไม่โดนพระแม่วะ
เฮ้ย ยะ ยะ
จริงผมต้องเคาะก่อนเนาะ แต่กาแบบเอาพระแม่เลยรอบเดียว โดนพระแม่ปะเคาะโดนพระแม่นะ น็อกโดนพระแม่หน่อยลูก
ได้เวลาปิดฉาก
แม่โดนสตันเรารู้มากเรา
ยะ
คิดเอ้ยรู้ดีรู้มาก
ปีกแห่งความมืด
ย้ำแม่งเลยพระแม่ชุบ
เฮ้ย
แก้บัฟ
ความพิโรธจงลุกโชนในนาม
แก้ได้ปะ
ฉันจะปกป้องทุกคนเอง
ขององค์เทพเจ้าข้าจะลงทันสิ่งชั่วร้ายเอง
ติดไฟ ติดไฟครับแก้ไม่ได้อุ้ยเบรกไม่ทัน ไม่รู้ว่าติดไฟเมื่อกี้แก้ไม่ได้
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพ
กระดานเชียร์ให้เลือกคิดไหมครับผมขาดตัวเดียว C2 แล้วคิดเหรอครับเดี๋ยวแม่งก็มาครับ
ได้เวลาปิดฉาก
คิดนะ C0 C2 เล่นได้ครับ C2 มีตายเกิดเป็นซอมบี้ยิงแค่นั้นเอง
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
ถามว่าเล่นได้ไหม C0 เล่นได้ครับแต่น็อกเอามึงขึ้น C2 มาครับสบายกว่าเยอะ
บทเพลงแห่งการรักษา
น็อก C2 อะยังไงต้องเอามาดูดตีนครับการมีน็อกดูดตีนเนี่ย damage หายไปได้แบบ
ชัยชนะ
เกือบ
ยอมไปด้วยเลือด
เกือบ 30-40% เลยนะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
โอเคติดแล้ว
คุณธรรมพิพากษา ลงนรกไป
ฉันยังต้องไป
ลงหัวพระแม่พอดีโอเค มันปรับง่ายขึ้นจริงๆแหละ
เป็น
เดี๋ยวเข้าไปดู wave ถัดไปดีกว่าบอกง่ายๆแม่ง wave 3เดี๋ยวก็ด้อง
ประตูแห่งความลับ
ครับมาเล่นคู่กันอะไรครับทีมถึกครับ
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก
เซ็งจัดเลยผมหลุดพีดัมมา3รอบเอาไปแลกให้หมดเลยไหม ก็ได้อ่านคุณไปอ่าน skill พีดัมดูคุณชอบปะ
ทักษะไม่มีวันกลับคำ
บางทีอาจจะชอบก็ได้ใครจะไปรู้
ยา
ตรงนี้ไถถึง150ไหมครับไม่รู้ไม่แน่ใจต้องลองไถดู
ต่อต้านไป ก็มีแต่
พรุ่งนี้มีแค่2ตู้ไม่มีตู้ rerun ใช่ไหมครับพรุ่งนี้มี2ตู้ พรุ่งนี้มีตู้ตู้ปรารถนากับตู้ rate up ใช่ครับ
เฮ้ย
ปีกแห่งความมืด
คางูระใช้ประมาณกี่บาทถึง C6 ครับผม กี่บาทเหรอครับต้องถามว่า200โลมันกี่บาท แล้วคุณก็คูณไป7รอบ
ความมืดจากนรกจะกลืน
มึงกะเอาสุดเลยเหรอ
จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ผมนึกว่าเขาจะ rerun ยอนฮีให้เขาไม่เคยพูดนะเท่าที่ผมอ่านมาก็ยังไม่เคยเจอว่าเขาจะมี rerun ตู้อื่นนะ
เฮ้ย
จะมีแต่ตู้ผู้เล่นใหม่อย่างนี้บอก
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
อ้าวล้างซะงั้น หายหมดเลย
ยา
น็อกมันย้ำไม่ได้ไงน็อกย้ำได้ย้ำไปแล้วไอ้บ้านี่ไปซะ ตายซะเร็วรูหลอดตายซะเร็วรูหลอด
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
KOC 2เก็บเพชรพรุ่งนี้หรือเปิดกล้าหาญดีครับ ฮะ
ลงนรกไปซะ
เปิดกล้าหาญไม่มียอนฮีใช่ไหมครับ
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
ผมพูดงี้นะ เบลิก้า <laughs>
ยะ
อ่ะคราวนี้ชั่งใจเอา หรือรอ ถ้าเปิดต้องเปิดวันนี้ใช่ไหม
น่าตลกสิ้น
กัดฟันไว้ กัดฟันไว้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเบลิก้าไปไถให้ดู เบลิก้าไอผมมีอีก AD หนึ่งผมจะไถเบลิก้าให้ดู
ยอมไปด้วยเลือด จ๋า
มันมีคนบูลลี่เบลิก้าไว้เยอะมึง แล้วผมทำเบลิก้าแม่งฟาร์มแรกๆเลย แล้วมันก็โดนตัวอื่นแซงไปเพราะว่า C6 ของเบลิก้ามันเป็นโล่ใช่ไหมตอนนี้เขาปรับแล้ว พอเขาปรับแล้วก็ เดี๋ยวขึ้นหอลงใต้ ขึ้นหอลงล่างไปไหนวะขึ้นหอลงล่างผ่านด่าน
ต่อต้านไป
มา
ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง
พรุ่งนี้ผมจะไปเล่นให้ดู ว่ามันผ่านหรือเปล่า
เพลงแห่งการรักษา ความยุติธรรมการตัดสิน
เดี๋ยวผมไปเทียบ damage พรุ่งนี้ดูเพราะว่าผมมีเบลิก้าตัวหนึ่งตัวนี้
จงเปิดประตูแห่งการ
นี่ตัวนี้ รอดูพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปเทียบ damage
ไม่มีวันกลับคำ ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
เดี๋ยวผมลองเอาไปยิง map 18ว่ามันตุยหรือเปล่าถ้า map 18ตุยก็คือผ่านเล่นได้
ความยุติธรรมจงสำนึกในบาปของเจ้า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
โดนพระแม่ปะ เฮ้ยโดนพระแม่วะ เทคเดียวปะเทคเดียวไปลูก
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง
ชั้น200 พวกคุณกี่เทคอะ
ตามคำพิพากษา
ผมไม่รู้ผมขอเทคเดียวได้ปะ ไป
ยัง จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย ประตูแห่งความลับจงเปิดอย่า
ขอ take เดียวได้ป่ะน้องชาย
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก
พี่ขอ take เดียวได้ป่ะน้องชายเพราะแม่มันไปแล้วน่ะขี้เกียจเล่นหลายรอบ ต้องไปใส่ใน list ตู้ปรารถนาแล้วสินะตัวไหนอะ ขอ take เดียวได้ป่ะ
ลงนรกไป
ป้ามรู้ดีไปแล้ว เหลือ3
ยะ ยะ
พี่ขอ take เดียวไอ้น้องหนู
ยะ
อัดฮิวไว้เรื่อยๆอัดฮิวไว้เรื่อยๆเดี๋ยวมันโดนจงโดนจิ้มมามันจะได้เด้งๆไป
จงดูซะหอกแห่ง เปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ตัวอะไรยืนกันแช่แข็งได้บ้างครับยืนกันแช่แข็งมีฟงเยี่ยนครับที่เขาใช้
การตัดสินคดี
มีฟงเยี่ยนกับลาเนียแต่ลาเนียเขาไม่ค่อยได้ใช้อ่ะฟงเยี่ยนตีไปฟงเยี่ยน
รักษาไม่มีวันกลับคำ ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
ตีตัวไหนตายก่อนเพิ่มเด็ดเลด drop rate อ๋อดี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 ชอบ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  นี่ไงคาคุยลืมเลย
ต่อต้านไป ยิ่งจะทำให้เรื่องแย่ลง
ห้ามชุบด้วยเหรอเอ้า คาคุยไอ้บ้า
ยา
ชิบหายแล้วรอดไหมเนี่ยผมคาคุย ไปหนึ่ง
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
ถ้าไม่รอดนี่ซวยเลยนะเนี่ย หันกลับมาแม่งลืมฮิว
เป็นเท่าทุลี
เชี่ยผมลืมฮิวคุณ
น่าตลกสิ้น
โอ้โหไปผิดทาง ไอ้เชี่ยผมลืมฮิว ได้มาหนึ่งได้มาหนึ่ง
ทำ
ไอ้เชี่ยผมลืมฮิว2 turn อีก2 turn ถึกไว้อีก1 turn ถึกไว้ถึกไว้ถึกไว้
ความมืดจากนรกจะกลืนกิน
สาดใส่มา นี่คาแต่เมาส์ไอ้เชี่ยมึงไม่ติดมึงไม่ติด1 turn ตีโอ้โหแม่งเกือบแล้วมึง
ชอดช่วงอีกครั้ง
โอ้ยดีนะติดเดทพอดี คาแต่เมาส์มอย เทคเดียวผ่านเทคเดียวผ่านใจแป้วเลยเมื่อกี้ไม่ได้ฮิว ตัวไหนดีสุดครับไอตัวกลางๆครับ ไอตัวที่มองเราด้วยหางตาตาจิกๆอ่ะมันมองตาจิกเรา2ตัวนี่หว่า
ตาชั่งอันเที่ยงธรรมและดาบแห่งความยุติธรรมจะสถิตอยู่
จูลี่เหรอเดี๋ยวไม่ใช่ดินี่มันจูลี่เหรอ ไอ้เชี่ยกูนึกว่าใช่กูเห็นตาสัญลักษณ์ไอ้สัตว์เอ้
ขอสั่งให้ขจัดความชั่วทั้งปวง
ย
ตามคำพิพากษา
ตกใจ
ถ้าไม่พอใจก็เชิญไปยื่นอุทธรณ์
กูจะไปยื่นอุทธรณ์ได้ไหมเนี่ยไปยื่นอุทธรณ์ที่ไหนวะ อ่ะไปลงหอใต้ดินไปจูลี่มึงไปยืนคุยกับออลี่ก่อนตอนนี้